เพราะอะไรทำไมปืนที่ผลิตในประเทศไทยถึงยังไม่สามารถขายให้กับพลเรือนในประเทศไทยได้ และข้างหลังน้ำอิงนะคะก็คือผลิตในประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะคะปืนที่เห็นสวยๆเพราะอะไรนะคะทำไมถึงยังขายให้กับพลเรือนไม่ได้นะคะเพราะว่ามันยังติดเรื่องข้อบทกฎหมายบางอย่างอยู่เนื่องจากว่าเพิ่งจะมีบริษัทที่ผลิตปืนในประเทศไทยนะคะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยมันก็เลยยังไม่มีข้อกฎหมายนะคะ ข้อกำหนดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องมาร่างกฎหมายต้องมาตกลงทำความเข้าใจอะไรกันใหม่ซึ่งต้องใช้การความขับเคลื่อนนะคะแรงผลักดันนะคะที่ค่อนข้างสูงเลยนะคะเพื่อที่จะให้มันสามารถขายให้กับเวอร์ชั่นพลเรือนได้นั่นเองอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าขายไม่ได้แล้วจะผลิตมาทำไมก็เพราะว่าปืนทั้งหมดที่เห็นอยู่ในบูธนี้นะคะผลิตขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกระทรวงกลาโหมส่วนปืนหน้าร้านทั่วไปที่ทุกคนเห็นตามหน้าร้านตามร้านขายปืนทั่วไปอันนั้นน่ะมันขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยทั้งสองกระทรวงนี้มันยังไม่ได้ลิงก์กันนะคะทุกคนมันยังไม่ได้ทำข้อกำหนดกฎหมายอะไรมาแบบชัดเจนนะคะและมันยังเป็น เรื่องที่ใหม่ใหม่มากสำหรับวงการปืนบ้านเราที่จะมีบริษัทอุตสาหกรรมผลิตอาวุธปืนขึ้นในประเทศไทยเพราะฉะนั้นมันจึงต้องใช้เวลาแต่น้ำอิงเนี่ยก็อยากให้ทุกคนมั่นใจค่ะว่าปืน ที่ผลิตในบ้านเรานั้นน่ะมีคุณภาพแน่นอนค่ะเทียบเท่ากับแบรนด์ดังๆระดับโลกเลยหลายคนนะคะก็จะถามน้ำอิงมานะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะซื้อได้หรือยังนะคะน้ำอิงก็ต้องบอกตอนนี้ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะว่าตอนนี้เรื่องราคานะคะมันยังติดในเรื่องข้อข้อบทกฎหมายเพราะฉะนั้นเราจึงบอกในเรื่องของราคายังไม่ได้แล้วสั่งจองได้หรือยังถ้ายังไม่บอกราคาอาจจะสั่งจองไว้ก่อนจ่ายตังจองไว้ก่อนก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่ายังจองไม่ได้นะคะเพราะว่ามันยังไม่มีข้อกฎหมายที่บอกว่าขายให้กับพลเรือนได้เพราะฉะนั้นเราจึงยังไม่เปิดจองนั่นเองอ้าวแล้วถ้ายังจองไม่ได้ยังขายไม่ได้แล้วที่ผลิตออกมาจะขายให้ใครที่เห็นกันอยู่ตรงนี้ก็คือเราขายให้กับกองทัพนะคะหน่วยงานราชการนะคะไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจนะคะอ่าตอนนี้ที่หลักๆเลยก็คือทหารตำรวจสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็ใช้ปืนของเราแล้วบางหน่วยงานบางกองทัพซึ่งวันนี้นะคะน้ำอิงก็อยู่ที่บูธนะคะกองทัพอากาศนะคะทอเขาก็เดินมาที่บูธแล้วก็คิดว่าเร็วๆนี้นะคะทอทั้งหลายอาจจะได้ยินข่าวดีมีปืนใหม่ๆใช้กันบ้างนะคะอย่างที่น้ำอิงเคยเห็นนะคะบางคนเนี่ยก็ยังใช้ปืนลูกโม่นะคะปืนเก่าๆอยู่เลยพอมีอุตสาหกรรมผลิตอาวุธปืนภายในประเทศเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะ ง่ายนะคะที่จะ support เจ้าหน้าที่ให้มีปืนที่ทันสมัยขึ้น จะได้ไม่ต้องใช้ปืนเก่าๆ พอถึงเวลาใช้งานจริงๆ ใช้งานไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะเออติดติดขัดขัดๆมีปัญหา อันนั้นน่ะมันก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ ปืนที่ผลิตในประเทศไทยตอนนี้นะคะ บูธของเรานะคะ ดับเบิลยู เอ็ม ไอ เนี่ยก็ยังไม่สามารถขายให้พลเรือนได้นะคะ เดี๋ยวเรารอข้อบทกฎหมายให้ complete เรียบร้อยก่อน ถึงจะทำการเปิดขายให้พลเรือนและทำการเปิดจอง ตอนนี้เราทางบูธของเรานะคะ ดับเบิลยู เอ็ม ไอ เนาะเราก็จะ ผลิตอาวุธปืนนะคะ ขายให้กับหน่วยงานราชการ หรือว่าในในหน่วยของสวัสดิการก่อน หรือส่งออกทางต่างประเทศก่อนนะคะ ตามนโยบายของรัฐบาลที่สนับสนุนให้คนไทยเนี่ยพึ่งพาเทคโนโลยีภายในประเทศ ใช้ของไทยของไทยทำใช้ของไทยนะคะ ซื้อของไทยสนับสนุนของคนไทยด้วยกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ น้ำอิงคิดว่านะ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลสนับสนุนให้ไม่จำกัดโควต้าของปืนที่ผลิตภายในประเทศ น้ำอิงคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ส่งเสริมแล้วก็ผลักดันให้กับปืนที่ผลิตภายในประเทศเนี่ยได้โตได้พัฒนาได้เร็วขึ้น มีคนรู้จักได้ไวขึ้นนะคะ ปกติแล้วอ่ะปืนที่เอาเข้ามาภายในประเทศเนี่ยมันก็จะจำกัดโควต้าใช่ไหมคะ ปกติตามร้านปืนก็จะเป็นสั้น สามสิบ ยาว ห้าสิบ อะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลเนี่ยสนับสนุนนะคะ ให้ปืนที่ผลิตภายในประเทศเนี่ยไม่จำกัดโควต้า น้ำอิงคิดว่าน่าจะโตเร็วนะคะ และคนไทยอ่ะได้ใช้ของดีๆของไทยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดี อันนี้ก็คือเป็นแนวคิดส่วนตัวของน้ำอิงนะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยอยากจะถามน้ำอิงนะคะ ก็สามารถถามมาได้ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่า inbox มาหลังไมค์ถามส่วนตัวได้เลยนะคะ ถ้าน้ำอิงตอบได้คำถามไหนน้ำอิงก็จะมาตอบให้นะคะในคอมเมนต์ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะบูธ ดับเบิลยู เอ็ม ไอ ให้น้ำอิงนะคะได้มา รีวิวปืนในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ